สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่เจ็ดร้อยเอ็ดนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ข้าเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าแค่คนเดียวจะสามารถรับมือกับพวกเราทั้งสิบเอ็ดคนได้ยังไง นี่ที่จริงแล้วเจ้า พวกเจ้าทั้งเก้าคนปลดปล่อยกายเหนือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ออกมาพร้อมกันและใช้ทุกวิธีทางหลังเขาเอาไว้ข้าจะพานายน้อยออกไปเดี๋ยวนี้ทำไมเจ้าถึงได้รีบนักล่ะเจ้าเพิ่งจะมาถึงเองไม่ใช่หรือไง เออเจ้าเจ้าคิดว่าตัวเองทำอะไรอยู่ข้าขอเตือนเลยปู่ของข้าคือจักรพรรดิเก้าสวรรค์เขาเป็นถึงรองประมุขแห่งเผ่าวิญญาณอมตะนอกจากนั้นยังมีสมาชิกของเผ่าของข้าอยู่บริเวณนี้อีกมากมายหากเจ้ากล้า ดูเหมือนว่าเจ้าเด็กคนนี้จะมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดาเลย ขู่ข้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากเจ้ากล้าทำร้ายข้าแล้วก็ข้าจะทำร้ายคนที่เกี่ยวข้องกับเจ้าทุกคนเลย คิดจะทำร้ายคนที่เกี่ยวข้องกับข้าอย่างนั้นเหรอ โอ้ชินหนานเหมือนว่าเจ้าจะอารมณ์ร้อนพอตัวเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะสอนบทเรียนเพิ่มเติมให้เจ้าหมอนี่เลยก็แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวสินี่เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่อย่าเข้ามานะอย่า อมิตรพุทธบาปกรรมบาปกรรม ไหนขอข้าดูหน่อยสิว่าเจ้าเด็กคนนี้มีอะไรดีๆบ้าง บ้าเอ้ยเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นถึงหลานของรองประมุขของเผ่าวิญญาณอมตะไม่ใช่หรือไงทำไมเจ้าไม่มีกลิ่นน้ำแข็งหรือหยกต้องห้ามหลิวเซียนเลยสักชิ้นล่ะมีแต่ยันและสมบัติไม่กี่ชิ้นเองเหรอ มันมันไม่ใช่ความผิดของข้านะพวกเราก็มาจากรอบนอกของดินแดนต้องห้ามหลิวเหอเพื่อค้นหากลิ่นน้ำแข็งและหยกต้องห้ามหลิวเซียนเหมือนกันแต่พวกเราได้ส่งมอบชิ้นที่พวกเราเจอให้แก่ผู้อาวุโสไปแล้ว โอ้เจ้าหนูบอกมาสิจนถึงตอนนี้พรรคพวกของเจ้าค้นพบกลิ่นน้ำแข็งและหยกต้องห้ามหลิวเซียนรวมกันได้กี่ชิ้นกันแล้วล่ะ เอ่อท่านจอมยุทธข้าขอบอกแก่ท่านตามตรงว่าท่านไม่อาจปล้นชิงสิ่งใดจากเราได้เผ่าของเราส่งผู้ปกครองไร้เทียมทานสองคนเข้ามายังดินแดนต้องห้ามหลิวเหอแห่งนี้ด้วยนอกจากนี้ยังมีจักรพรรดิเก้าสวรรค์อีกหลายคนเฝ้ารออยู่โดยรอบของดินแดนต้องห้ามหลิวเหออีกชิ แม้ว่าข้าจะเป็นคนที่กล้าหาญแค่ไหนแต่ก็ไม่อยากจะมีปัญหากับคนเหล่านี้หรอกนะแต่ว่ามันก็พอมีวิธีอยู่นะหากพวกท่านต้องการเรียกสิ่งเหล่านั้นเป็นค่าไถ่ตัวของข้าพวกท่านอาจจะได้กินน้ำแข็งและหยกต้องห้ามหลิวเซียนสักสองสามชิ้นก็เป็นได้นะ เจ้าหนูอย่ามาเล่นลิ้นกับข้านะเจ้าคิดเหรอว่าพวกเราจะเดินตรงเข้าสู่กับดักด้วยตนเองนะเรียกค่าไถ่เจ้าอย่างนั้นเหรอ ฮึ ถึงอย่างไรก็เถอะข้าก็ได้ค้นพบแผนที่จากกระเป๋าของเจ้ามันคือแผนที่อะไรบอกข้ามาเดี๋ยวนี้นะมันเป็นแผนที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้พวกเราพบกับสายแร่เหล็กอยู่กับจิตน้ำแข็งและหยกต้องห้ามหลิวเซียนแต่ช่างน่าเสียดายที่มันยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ถึงเวลาที่จะขอมันเอามาได้ ยังไงก็เถอะในเมื่อพวกเจ้าเป็นคนลงมือกับพวกเราก่อนคงจะบอกว่าพวกเรารังแกเจ้าไม่ได้หากเจ้าไม่อาจหาหนทางมาชดเชยให้แก่เราข้าเกรงว่าเราจะปล่อยพวกเจ้าไปทั้งหมดไม่ได้ เออข้าอาจจะใช้งานด้วยผนึกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ข้าเพียงต้องการเวลาราวสิบวันไม่สิถ้าหากพวกเราร่วมมือกันน่าจะใช้เวลาห้าวันเพื่อทำให้จิตน้ำแข็งและหยกต้องห้ามหลิวเซียนเหล่านี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ได้ท่านว่ายังไงล่ะ ใช้เวลาห้าวันอย่างนั้นเหรอเจ้าคิดว่าเรามีเวลาเหลือเฟือหรือยังไง นี่เขาจะบอกว่าวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สามารถเร่งให้จิตน้ำแข็งและหยกต้องห้ามหลิวเซียนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ได้อย่างนั้นเหรอ ข้าเคยเรียกใช้ผนึกวิญญาณปฐมภูมิเมื่อข้าได้รับเมล็ดพันธุ์เปลวเพลิงอมตะล้อมละลายเต๋าณสถานที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ผนึกให้ผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกับวิญญาณสวรรค์และผนึกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นอกจากนี้ผนึกวิญญาณปฐมภูมิก็เสถียรและแข็งแกร่งกว่าผนึกวิญญาณสวรรค์และผนึกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แต่บุคคลลึกลับที่ทิ้งเมล็ดพันธุ์เปลวเพลิงอมตะล้อมละลายเต๋าเอาไว้เตือนข้าว่าอย่าใช้ผนึกวิญญาณปฐมภูมิต่อหน้าเผ่าวิญญาณอมตะจนกว่าจะกลายเป็นจักรพรรดิมิเช่นนั้นคงต้องพบกับปัญหาอย่างแน่นอน ชินหนานเจ้าจะทำยังไงต่อดีล่ะจะให้พวกเขาใช้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะให้ผนึกน้ำแข็งและหยกต้องห้ามหลิวเซียนสมบูรณ์แบบหรือไม่ ไม่จำเป็นหรอกข้าเพิ่งจะคิดค้นวิธีหนึ่งขึ้นมาได้เจ้านำคนเหล่านี้ออกไปก่อนแล้วข้าจะลองดูว่ามันได้ผลหรือไม่ถ้าหากมันไม่ได้ผลค่อยให้พวกเขาใช้ผนึกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทำให้มันสมบูรณ์ก็แล้วกัน มันจะดีเหรอให้พวกเราออกไปนะเจ้ามีความลับอะไรเหรอ ปาเหยาชินหนานจะต้องมีเหตุผลของเขาอยู่แน่เราพาคนพวกนี้ออกไปกันเถอะ ในเมื่อพวกเขาออกไปแล้วเริ่มกันเลยดีกว่า หวังว่าผนึกวิญญาณปฐมภูมินี่จะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ สุดยอดไปเลยผนึกวิญญาณปฐมภูมิมีความพิเศษอย่างแท้จริงหากเป็นผนึกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์คงต้องใช้เวลาห้าวันในการจัดการแต่นี่กลับทำให้ข้าใช้เวลาเพียงไม่ถึงเก้าร้อยชั่วลมหายใจก็ทำเสร็จแล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้หากว่าเจอจิตน้ำแข็งและหยกต้องห้ามหรือเสียนที่ยังไม่สมบูรณ์แบบก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วสิ ชินหนานผลเป็นยังไงบ้าง ข้ามีวิธีที่จะทำให้จิตน้ำแข็งและหยกต้องห้ามหลิวเซียนสมบูรณ์แล้ว เยี่ยมไปเลยสมกับเป็นเจ้าชินหนานไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆเอาละพวกเจ้าทั้งสิบเอ็ดคนต้องสาบานอมตะปีศาจโดยสัญญาว่าจะไม่เปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นณที่นี้ถ้าหากพวกเจ้าไม่ยอมสาบานข้าฆ่าพวกเจ้าทิ้งแน่ เอ่อพวกเราสาบานแน่นอน